ครับสวัสดีเพื่อนๆ เอฟ ซี ครับคลิปนี้นะครับก็มาดูกันที่นะครับวิธีการแก้ไขปลายเพลาข้อเหวี่ยงบานนะครับสำหรับ Yamaha Exciter คันนี้นะครับซึ่งเดิมทีไอ้ข้อที่เกลียวดีๆก็คือข้อที่ผมดูดออกมาจากตัวเครื่องอย่างที่เพื่อนๆได้เห็นในคลิปที่ผ่านๆมานะครับส่วนไอ้ตัวปลายเพลาบานปลายเพลาเสียนะครับโดนกระแทกมาโดนค้อนกระแทกค้อนตีมาอันนั้นก็เป็นเพลาข้อเหวี่ยงเดิมของรถคันนี้ที่เขาไปทำการเปลี่ยนออกมาก่อนหน้านี้พอเปลี่ยนแล้วนะครับเครื่องยนต์นะครับมีเสียงดังนับตั้งแต่วันที่เปลี่ยนใส่เพลาข้อเหวี่ยงตัวใหม่มานะครับเพื่อนๆดังนั้นนะครับวันนี้ผมก็จะเอาเพลาข้อเหวี่ยงตัวนี้มาทำการแก้ไขปัญหานะครับผมจะลองใช้เพลาข้อเหวี่ยงตัวที่ปลายเพลาบานนะครับในการประกอบเครื่องยนต์นะครับสำหรับ Yamaha Exciter หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ซีซี คันนี้แต่ว่าก่อนอื่นผมก็ต้องนะครับเอาเพลาข้อเหวี่ยงไปทำการแก้ไขก่อนนะครับเราจะไปสร้างเกลียวทำเกลียวใหม่นะครับเพื่อนๆไปดูกันที่ว่านะครับ หลังจากที่เรานะครับส่งโรงกลึงเข้าไปนะครับไปทำเกลียวมาใหม่แล้วนะครับ ผลงานออกมาจะสวยงามสักแค่ไหนนะครับเพื่อนๆสำหรับการสร้างแล้วก็การทำนะครับ ปลายเพลาใหม่นะครับแต่ว่าเท่าที่เพื่อนๆสังเกตดูนะครับเห็นไหมก้านทั้งสองตัวนะครับก้านสองตัวเพลาข้อเหวี่ยงสองตัวนี้เขาบอกว่าแท้ทั้งสองนะ ตัวหนึ่งนะครับ อ่าตัวหนึ่งนะครับสันนูนที่ก้านไม่มีอีกตัวหนึ่งสันนูนที่ก้านมีเห็นไหมนะครับอ่านะครับ ไอตัวปลายเพลาบานสันนูนที่ก้านไม่มีแต่ว่าไอตัวที่ถอดออกจากตัวรถเนี่ยนะครับมีสันนูนที่ก้านเออนะครับรวมไปจนถึงชิ้นส่วนต่างๆของก้านไม่ว่าจะเป็น การตีบาร์โค้ดนะครับก็นะครับบาร์โค้ดแหมการยิงสแกนบาร์โค้ดมันไม่ดีเลยนะครับเพื่อนๆนี้นะครับเราก็มาฟังเสียงก้านแต่ละอันกันนะครับว่าก้านตัวไหนเงียบก้านตัวไหนดังตัวไหนน่าใช้ตัวไหนไม่น่าใช้นะครับเพื่อนๆ ครับเพื่อนๆก็เป็นอย่างที่เพื่อนๆได้ยินนะครับข้อเหวี่ยงที่นะครับ เขาเปลี่ยนมาใหม่ก็คือตัวนี้แหละนะครับที่ผมเพิ่งทำการผ่าเครื่องเอาออกมานะครับรู้สึกว่าเสียงจะดังก้องกังวานซะเหลือเกินนะครับเดี๋ยวเราไปดูเพลาข้อเหวี่ยงตัวเก่าตัวก่อนหน้านี้ที่เขาเปลี่ยนออกที่ปลายเพลาบานๆครับเพื่อนๆ เป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆระหว่างนะครับเพลาข้อเหวี่ยงตัวที่นะครับถอดออกมาจากตัวรถนะครับกับตัวที่เขาเปลี่ยนมาใหม่นะครับตัวที่เขาเปลี่ยนมาใหม่นะครับกับตัวที่เขาตีปลายเพลาบานตัวไหน นะครับเพื่อนๆว่าตัวไหนน่าจะประกอบเข้าไปแล้วจะทำให้เครื่องของเราเงียบนะครับเพื่อนๆคิดยังไงครับ เพื่อนๆคิดเหมือนผมหรือไม่นะครับผมมองว่าไอ้ข้อเหวี่ยงที่นะครับไอ้ตัวปลายเพลาดีนะครับไอ้ตัวที่ผมเพิ่งผ่าเครื่องเอาออกมาเนี่ยผมว่าอ่ามันเสียงดังนะครับมันเสียงดังนะครับอ่าผมก็เลยนะครับตัดสินใจว่าเอาปลายเพลาข้อเหวี่ยงนะครับไปทำเกลียวมานะครับแล้วผมก็จะเอาเพลาข้อเหวี่ยงตัวที่ทำเกลียวมานี่แหละนะครับมาทำการประกอบนะครับครับเพื่อนๆครับหลังจากที่เอา เพลาข้อเหวี่ยงนะครับของ อ่า Exciter นะครับหนึ่งร้อยห้าสิบห้าซีซีไปทำการนะครับพอกปลายเพลานะครับพอกปลายเพลาล้างเกลียวทำเกลียวมาใหม่นะครับสำหรับเพลาข้อเหวี่ยงตัวนี้ที่เราจะใช้ในการประกอบอ่าเครื่อง Exciter นะครับเพราะว่าเขาว่านะครับ ก้านตัวเก่าหรือว่าเพลาข้อเหวี่ยงตัวเก่าที่เขาใส่มามันมีอาการเสียงดังนับตั้งแต่วันที่ประกอบนะครับทีนี้ตัวนี้นะครับเป็นเพลาข้อเหวี่ยงนะครับก็อย่างที่บอกไปนะครับว่าเป็นเพลาข้อเหวี่ยงตัวที่ถอดออกจากรถแล้วเขาตีปลายเพลาบานนะครับตีปลายเพลามาบานเลยนะครับก็เลยเอาไปทำการพอกปลายเพลานะครับทำเกลียวมาใหม่นะครับก็เป็นอย่างที่เพื่อนๆเห็นนั่นแหละนะครับอ่า นี่นะครับพอเราไปทำปลายเพลามาใหม่แล้วนะครับทีนี้นะครับก็จะมาถึงขั้นตอนของการประกอบแล้วล่ะนะครับในคลิปต่อๆไปนะครับก็ ก่อนที่นะครับก่อนที่ ก่อนที่เราจะไปทำการดูดข้อเหวี่ยงเข้าแคร้งนะครับในช่วงที่นะครับเราเอาเพลาข้อเหวี่ยงไปลงกลึงนะครับเพื่อนๆฝากนิดนึงนะครับถ้าเราเอาเพลาข้อเหวี่ยงไปลงกลึงนะครับให้ระวังตรงนี้นะครับ ก่อนที่จะเอาเพลาข้อเหวี่ยงออกมาจากโรงกลึงนะครับให้เช็คด้วยว่าเกลียวเขาทำมาหลวมทำมาพอดีไหมแล้วก็เกลียวขันเข้าสุดได้หรือไม่นะครับถ้าไม่สุดเดี๋ยวมันจะอัด อัดขันบีบจานไฟไม่แน่นนะครับเพื่อนๆอันนี้ก็ต้องเช็คด้วยนะครับแต่ตัวนี้ เข้าสุดอยู่นะครับแต่ว่าตอนนี้ ผมไม่ได้ถือประแกมานะครับถ้าขันอัดเข้ามาอีกมันก็จะเข้ามาสุดอยู่นะครับอ่า นะครับทีนี้นะครับเมื่อเรานะครับ ได้ ไปทำปลายปลายเพลามาเป็นที่เรียบร้อยทีนี้ เรามาดูตรงนี้กันนะครับผมจะพาเพื่อนๆเอาเพลาข้อเหวี่ยงขึ้นเช็คนะครับขึ้นเช็คนะครับผมจะบอกวิธีการนิดนึงนะครับในการตรวจเช็คเพลาข้อเหวี่ยงสักนิดนึงนะครับเพื่อนๆก็เป็นแนวทางแล้วกันนะครับตัวนี้ก็จะเป็นนะครับสเตอร์เอามาตัดทำแบบนี้แหละนะครับนี่นะครับ เอามาเป็นทำแท่นเช็คของเรานะครับ นี่นะครับ ตรงไหมเนาะนะครับมันอาจจะโยกเยกนิดนึงนะครับ ในการที่เรานะครับอาจจะประกอบเพลาข้อเหวี่ยงทุกครั้งนะครับให้เพื่อนๆทำการตรวจเช็คเพลาข้อเหวี่ยงนะครับเพื่อนๆโดยนะครับในการตรวจเช็คเพลาข้อเหวี่ยงจุดที่เราจะทำการตรวจเช็คจุดแรกนั่นก็คือบริเวณนี้นะครับบริเวณนี้นะครับอ่าบริเวณแม่เหล็กจานไฟที่อยู่นะครับเพื่อนๆอ่าเราจะทำการตรวจเช็คว่ามันแกว่งมากแกว่งน้อยแค่ไหนเราไม่ได้ดูที่ปลายเกลียวนะครับเราดูตรงนี้นะครับบริเวณที่ ล้อแม่เหล็กจานไฟอยู่นะครับถ้าเราไปดูตรงปลายเกลียวมันอาจจะไม่นิ่งเพราะว่าบางทีมันโดนค้อนโดนแรงกระแทกนะครับมันอาจจะบิดเบี้ยวนะครับต้องดูตรงนี้นะครับในส่วนของแขนข้อเหวี่ยงนะครับฝั่งห้องคลัตช์นะครับก็ต้องดูตรงปลายเลยนะครับเพราะว่าตรงปลายตรงนี้มันจะไปสวมเข้ากับแคร้งนะครับไปสวมเข้ากับแคร้ง ถ้ามันเหวี่ยงมันจะไปทำให้ซิลนะครับซิลที่อยู่ตรงแคร้งอ่ะซิลปลายเพลาข้อเหวี่ยงฉีกขาดนะครับเพื่อนๆนะครับในส่วนตรงนี้นะครับส่วนด้านนี้ก็ต้องดูนะครับว่าตับเป็ดทั้งสองข้างตับเป็ดหรือ อ่าตัวถ่วงเนี่ยนะครับเพลาข้อเหวี่ยงเนี่ยสองข้างเนี่ยมันขึ้นมันขึ้นมันลงเสมอกันไหมนะครับมันขึ้นมันลงเสมอกันไหมแล้วก็มันมีจังหวะที่หุบอ้าหุบอ้าเยอะมากน้อยแค่ไหนนะครับเพื่อนๆอ่ะเดี๋ยวเรามาดูพร้อมๆกันนะครับอ่าติดกล้องนะครับมันติดกล้องมันจะทำได้ไหมนะครับ มันไม่ค่อยถนัดสักเท่าไหร่นะครับเพื่อนๆอ่ะนะครับ ทีนี้ อ่าแท่นตรงนี้มันอาจจะดิ้นนิดนึงนะครับเพราะว่าวางอยู่บนพื้นตรงนี้มันไม่เรียบนะครับก็อ่ะเอาไปพอเป็นแนวทางนะครับเพื่อนๆนะครับ แท่นมันอาจจะดิ้นสักนิดนึงนะครับขออภัยด้วยนะครับก็เป็นยังไงบ้างครับฝั่งล้อแม่เหล็กจานไฟมีดิ้นไหมนะครับ มีดิ้นไหมนะครับอ่าดูดีๆนะครับเพื่อนๆฝั่งล้อแม่เหล็กจานไฟนะครับสำหรับผมผมมองว่ามันนิ่งอยู่นะครับโอ้ยมือซ้ายถนัดบ่นอพี่น้องนะครับดูปลายตรงนี้นะครับ อ่าโฟกัสมาที่ปลายตรงนี้นะครับ โอ้ยบ่ถนัดอีกแล้วพี่น้องนะครับเดี๋ยวหามุมกล้องสักนิดนึง นะครับหามุมกล้องนิดนึงอ่ะ นะครับได้หรือเปล่าไม่รู้มุมนี้นะครับมันโยกเยกด้วยนิดนึงเด้อ นะครับดิ้นไหมนะครับมันมันสไลด์ซ้ายขวานะครับ อ่านิ่งนิ่งยังครับนิ่งไหมนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับแล้วก็มุมนี้ด้วยนะครับเพื่อนๆอ่าต้องมองดูดีๆด้วยนะครับว่า มันมีจังหวะหุบจังหวะอ้าด้วยหรือเปล่าฝั่งนี้มันขึ้นมันลงเสมอกันหรือไม่นะครับเพื่อนๆก็อ่าดูไปเรื่อยๆก็แล้วกันนะครับก็จะประมาณนี้นะครับเวลาที่เราทำการเช็คศูนย์คอข้อเหวี่ยงนะครับเพื่อนๆอ่ามันอาจจะมีดิ้นสักนิดนึงนะครับดิ้นฝั่งนี้ <laughs> นะครับก็เพราะว่าฐานไม่ดีนะครับ นี่ก็เป็นแนวทางนะครับในการที่เราจะทำการตรวจเช็คเพลาข้อเหวี่ยงนะครับหลังจากที่เราไปอัดก้านมาเพราะว่าบางทีอัดก้านมามันก็มี พลาดเหมือนกันนะครับตีออกตีเข้ามันก็พลาดได้นะครับเพื่อนๆนี่นะครับ นะมุมนี้น่าจะเห็นทั้งหมดเลยนะครับ เอานะครับในคลิปนี้ก็เอามาเล่าสู่เพื่อนๆฟังนะครับสำหรับปลายเพลาข้อเหวี่ยงที่บานนะครับไม่ว่าจะเป็นของรถเกียร์ของรถออโต้นะครับ ทั้งฝั่งซ้ายฝั่งขวานะครับถ้ามันมีเฟืองเขาสามารถทำการพอกแล้วก็เซาะฟันเฟืองใหม่ได้นะครับเพื่อนๆถ้าเป็นฝั่งเกลียวก็พอกแล้วก็ ทำเกลียวขึ้นมาใหม่ได้พอข้อเหวี่ยงขาดทุกวันนี้ต่อได้นะครับเพื่อนๆอ่ะนะครับคลิปนี้เอามาเล่าสู่เพื่อนๆฟังเพียงเท่านี้สวัสดีเพื่อนๆ เอฟ ซี ครับ